เจ้าโควิดน้อยบุกป่าแล้วคืนสู่ธรรมชาตินิดนึงนะมามา s u r ว e ดูว่ามันน่าอยู่ไหมโลกความเป็นเิงของเจ้าเนี่ยนะสักวันหนึ่งเจ้าจะต้องอยู่เองสู้ชีวิตเองลูกนะอ,อ,อาศัยหลวงพ่อตลอดไปไม่ได้แล้วนะหลวงพ่อก็ช่วยชีวิตได้ระดับหนึ่งแล้วต่อไปจะต้องอเผชิญชีวิตเองนะออตอนนี้ก็ได้สายตามาคู่หนึ่งแล้ว ต้องใช้สายตาให้เกิดประโยชน์ลูกนะอืมอมืโอเคไหมจะต้องพยายามปรับสายตาเข้ากับธรรมชาติจะต้องสูตรธรรมชาติเข้าไปอืมโอเคไหมกับชีวิตแน,น้อยของเจ้าเนี่ยนะพยายามสูตรเข้าไปชมเข้าไปสูตรเข้าไปธรรมชาติที่เจ้าจะต้องเรียนรู้อีกเยอะในไหนก็จะ้องกลางป่าใหญ่อ,อันนี้มันคือแค่ป่าเล็ก example เจ๋งนะลูกนะสักวันหนึ่งเจ้าก็ต้องไปได้อยู่คนเดียว,ท,ยวทําไงดีทีนี้พระก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ได้ตลอดเดี๋ยวพระก็ไปกินมนมูุนนี่นั่นเดี๋ยวหลวงพ่อก็ไปกินมนต์ุนู่นนี่นั่นเดี๋ยวกลับประเทศไทยก็ปล่อยให้อยู่คนเดียวอทยวืทําไงดีทีนี้สงสัวยวันนี้ไม่สบายเนาะเปลี่ยนรสอาหารมานะเปลี่ยนชนิดขนมปังก็ทําให้เปลี่ยนรสชาติไปก็เลยกินไม่ค่อยอิ่ม เจ้าโควิดน้อยมาชมสวนหลังจากที่ได้อุดอู้แต่อยู่ในห้องทั้งวันให้เข้าเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติบ้างเนาะนี่ก็เป็นสวนของวัดปดเกตเชิดธารามน้ำตกนังกระากะลํากลังงามเลยทางนั้นก็เป็นพริกปรากฏว่าทำแปลงผักประมาณ11แปลง แล้วก็ปลูกอวานเพืชอนนู้นนี่นั่นเข้าไปผลปรากฏออกมาว่าขึ้นเต็มเลยเนี่ยอย่างที่เราเห็นมีแต่หญ้าทั้งนั้น <c oughs> ออปลูกผักกลับได้หญ้าเนี่ยแปลกดีเราก็ไม่ค่อยคุ้นกับหน้าตาของผักด้วยว่ามันขึ้นเป็นหน้าตาแบบไหนมันหน้าตามันเหมือนหญ้าหรือเปล่ายังดูไม่ออกเลยวันไงลกูกว่นไงว่าไงโอเคไหมวันนี้ชส ง,ง่อยไปเพราะว่าเปลี่ยนอาหารขี้ก่อนใช่ไหมโอ้ขี้ขี้เปลี่ยนรสชาติอาหารก็เลยกินข้าวไม่อร่อยเลยวันนี้ใช่ไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีผักหอมนะขึ้นเป็นหลักโอ้ดีมากเลยถ้าได้ผักหอมนะผักหมอมผักอื่นก็ไม่ต้องสนใจละถ้าได้ผักหอมู้สึกเบี้ยผักหอมหรือว่าพัานผักหอมมันจะขึ้นเต็มเลยเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปดูผักหอมนิดหนึง่งผักหอมในความหมายที่พอป้ายชอบกินนะนเนี่เป็นแบบนี้แต่โซนนี้จะไม่ต้นไม่ค่อยสวยกลับไปดูเจ้าตัวเล็กไปถึงไหนแล้วเจ้าตัวเล็กวันนี้ป่วยหรอลูกป่วยหรอลูกไม่สบายเหรอโอ้ยขออภัยนะของพ่อเปลี่ยนรถอาหาร เปลี่ยนรดอาหารหลวงพ่อ,อเปลี่ยนรถอาหารก็เลยก็เลยกินอาหารไม่ค่อยได้ใช่ไหม,มทำไงดีล่ะทีนี้ I don't know where to go เลยใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่าสายตาก็ยังไม่ดีเนะาะสายตาก็ยังไม่คมชัดเท่าไหร่